มาปิดท้ายในวันนี้เรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างครับ ที่อำเภอโพประทับช้างจัดวิ่งการกุศล PHOPRATHABCHANG CHARITY RUN 2024 สมทบทุนกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอโพประทับช้างครับ ที่บริเวณหน้าพระอุโบสถวัดโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตรนายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล PHOPRATHABCHANG CHARITY RUN 2024 ครั้งที่ 1 พร้อมด้วยนางสาวประภัสสรศรีสมุทรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัด นางเปรมจิตทันทิมารองนายกเหล่ากาชาดนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เองก็มีกิจกรรมก็เปิดเผยว่าการสร้างกระแสเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เป็นการสมทบทุนในการขับเคลื่อนกิจกรรมทุนลักษณะพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ให้ในการใช้สำหรับดูแลกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางและผู้พิการครับ
สำหรับรูปแบบการเดินวิ่งนะฮะก็แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่การเดินเพื่อสุขภาพ 3 กิโลเมตร มีวิ่งระยะ 5 และ 10 กิโลเมตร รวมทั้งสิ้น 2,084 คน เส้นทางการวิ่งนะฮะท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามครับ ผ่านสวนส้มโอที่พื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ซึ่งเป็นสวนส้มโอแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยผู้ร่วมงานครับได้ร่วมกิจกรรมที่หลากหลายครับ เช่นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโต และสมเด็จพระเจ้าเสือ ร่วมตักบาตรทางน้ำในคลองดอกเดือ มีการทอดผ้าป่าส้มโอการกุศลครับ ชิมยำส้มโอกระทงทอง อาหารประจำจังหวัดของดีโพประทับช้างอีกด้วยครับ